อืมใช้สองมั้ง
ไปไปอันดับไว้
เสียสี่อ่ะไปเสียสี่
เลขสี่ไอ้สัตว์
ก็เลยสี่
ไอ้ดับหนึ่งไอ้ดับสองไอ้ดับสามปะ
สี่
สี่เหรอ
สี่พี่
เฮ้ยกูมาไอ้ดับหนึ่งแล้วละ
สี่สี่สี่
เฮ้ยใครมีใครมียากันตันบ้างอะ
ไม่ต้องใช้หรอกระดับเราใช้ทำไมวะ
โอ้ขี้เกียจล้มนานเลยดิ
เราเราเราใช้โค้ด X พอพี่
ใช่เหรอ
ยอ
เด็กมันเล่นไม่ได้
เออ
ทีเดียวพอ
สัตว์ ดีแล้วมึงซ้ำกูทีเดียวมึงต้องทำคนอื่นทีเดียวด้วยนะ
เฮ้ย พี่เห็นไม้พูมไม้พูอัลติเมทพูปะ โคตรสวย
กูโคตรอยากได้อ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยผมมีของตีพี่มีของตีอัลติเมทพูอะที่มัน
เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นแก๊งใหม่อ่ะ
เป็นบุตรแล้วก็คิดตันอะ
เท่าไหร่
ซิกนายเหรอใช่
เมื่อกี้แอดมินเขาสุ่มไปขุดบนบนอวกาศใช่ปะแล้วผมได้ไปผมไปขุดมา
มีเท่าไหร่อ่ะ
มีอย่างละสามสิบอะพี่ตีได้สองครั้งอะ
เฮ้ยขอเอ้ยซื้อดีเท่าไหร่อ่ะขายเท่าไหร่
เสนอเลยพี่ไม่เอาเยอะ
เรทเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะ เหรียญละหมื่น
โอ้พระเจ้า
เหรียญละห้าพันก็ได้พี่
แล้วก็ยาก
โอเคห้าพัน
หายากด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนมันใช้เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยกูได้มายี่สิบเหรียญนี่ยี่สิบเหรียญคูณสามพันนี่เท่าไหร่วะหก
เฮ้ย
หกหมื่นเลยนะเว้ย มันได้หกหมื่นเลยครับ
เฮ้ยขอต่อยกันในนี่อะไรนะมันเสียเกาะไว้น้อง
มีอื่นปะเนี่ยพี่ไม่เห็นมีแก๊งอื่นเลยอะ
ไม่ใครเรียกเราหรอกเชื่อกูดิ
เนี่ยซิกนายมา
ตาย
เฮ้ย
แล้ว
เลย
ติ๊กนายว่ะติ๊กนายว่ะ
กระจอกกระจอก
กูยังไม่ได้ไปนะวันนึงรับด้วย
อืม
ไอ้ซิกนายมันแหลมอะไรวะ
จริงพี่
ไอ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 เจม
อืม
ไอเจม
อืม
ในในมึงควักไม้ดิควักไม้ดิไม้อะไรอ่ะ
มายืนกับ
บวกเก้า
เฮ้ยทำไมเมื่อไหร่เราจะตีไอ้เหี้ยสี่สู้สักทีวะไอ้สัตว์แม่งงงกับติ๊กนายเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงตีกี่ทีตายอ่ะเอ้ย
What What
กี่กี่กี่ทีติดอ่ะ นี่
ทำไม
ห้าที
ไม้บอก
เอาจริงตีคิงสี่
ทำไมมัน
ไม้บอก
สูตรสักทีเถอะ
เออจริงทำไมมันไม่แยกสีสูตรให้พวกกูวะไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยมันไม่เล่นเลยเว้ย
เออหมัดหมัดเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่พี่ปุ้ยเหรอ
ก็บวกสิบแล้วมันก็ เอาไอเอาเอาแยกอีก
หมัดเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ใช่ใช่โบสิบเอ็ดพี่ปุ้ยมี เออ ไอ้ควาย เขายิงกูไหนไอ้เหี้ยนี่คุยอะไร
เดียวแหละ
หมัดอะไรเฮ้ยเหี้ยโคตรโกงเลยสัตว์
มันเยอะด้วยไง และกะจะเอาของมาผ่านแต่แบบของมันเยอะเกินอะไรเงี้ยเสกมา
โอ้
มีเงินแดงไหมพี่ปุ้ย
อ่า
เงินแดง
เอยพี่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 
เงินแดงมีอยู่มีอยู่ล้านห้า
พี่พี่มีเงินที่ยืมไหมพี่พี่มีเงินที่ยืมไหมพี่
ใช่เหรอ
มีเงินแต่ว่ามีมีเงินอยู่ยี่มีเงินอยู่ประมาณร้อยล้านแต่แต่ว่าไม่มีให้ยืมนะ
โอ้โห
แต่แต่มีเงินอยู่ร้อยล้าน
ต้องปล่อยให้ผมยืมสักหน่อยแล้วพี่
มีอะเงินมีอะแต่แต่ไม่มีให้ยืมไง
โอ้โหจบเลยอย่างงี้ อย่าไปขึ้นไว้ภูบวกสิบเอ็ดอะ
เงินเงินแดงอ่ะเงินแดงเจอตัวเงินแดง
เงินแดงมีอยู่ล้านห้า
เฮ้ย โอ้โหทำไมมันเยอะจังขนาดนี้วะ
เสกไง
เฮ้ยขอสักหน่อยได้ไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาโปรให้เอาปะล่ะ
อะไรนะพี่
ก็เสกกันเองก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาโปรให้ก็เสกกันเองเลย
เดี๋ยวเอาอะไรให้นะ
เอาโปรให้
โอ้โหพี่ใจเย็นพี่ เริ่มแล้วดีกว่า
หลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้าเหรอ
ซ้ำดิซ้ำดิ ถือไม้วิ่งเลย
อ่ะยิงกูหน่อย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 
เฮ้ย ใครก็ได้มาตามดิ
อุ้ยมันกินยา
สวยตามเลยตามเลย
อมไม่ตายเหี้ยละ เออ หมดแล้วไอ้เหี้ยเกิดเองเกิดเองเอง
เอาเลย
เฮ้ยอาดิศาสตร์ยาเย็ดมายา
ทันแน่ โอ้ยเย็นแล้วไวซะด้วยนะ เฮ้ยใครได้มาปาดมันหน่อยดิใครได้มาปาดหน่อยดิใครได้มาปาดหน่อยดิ
เฮ้ยมัน ไอ้แบ็คมันยังไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่ตาย
ใครเจ็บอ่ะ
ซ้ำเลยพี่ซ้ำเลย
ยังไม่ตายเลยก่อน อ่ะกูว่าแล้วเหลี่ยมนะ เว้ยแน่ไม่กูกูกูไม่ได้ของหรอก อะไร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 
ตายแล้วมั่งน่ะ
<laughs> แล้วกูได้ไหมเนี่ยเอ้ยอย่าอย่าโอ้
เอาเถอะเออเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
อ่า อ่าไอ้เหี้ยดิ
เถอะเอาเถอะเฮ้ยอย่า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 อีโมอย่าอีโม
ไอ้เหี้ยกูแล้วกูเสือกโอ้ยเอ้ย
อย่าเจ็บอย่ากูตายนะอย่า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 
ใครอยู่คนสุดท้ายคนนั้นได้ดอกเอ้ย
อย่าอย่า
เฮ้ย จุบกูก่อนดิทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งเอาสักกูคนแรกเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
ค่ะพี่ปุ๋ย
ไอ้จุบก่อนจุบก่อน
เอ๊ะค่ะพี่แดงเลย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตัวใสเลยสัตว์เอ
เนี่ย
คนสุดท้าย้ได้ดอกคน
ย
ไปแล้ว
สุดท้ายได้ดอก
เอาส่งพี่น็อตเด้อ
ได้เลย
อุ้ย ไม่ได้เฮียเลย
ทีพีแล้วก็ B อะไรวะ
B A C K
ตีแบ็กตีแบ็ก
ทีแบ็ค
B A C K
กลัวมันได้ เพนร้อยอันเกาะร้อยตัว แค่นั้นแล้วก็ไอ้
ไม่มีใครชุบเพื่อนเลยพี่เพื่อนตัวใสอ่ะ
กูก็ใส่เลยนะไอชิบหายกูใส่ตัวเดียวเลยเนี่ย ไอเฮียแม่งมาถึงปุ๊บแม่งอีโมกูเลยเฮียมึงไม่อีโมไอเฮียนั่นก่อน ไอเฮียเอ้ย
แล้วก็รู้มือไง
รู้มือจ้าเดี๋ยวสัตว์เอ้ย
เอ้ยแคปต่อละ
เดี๋ยวไปเล่นขอบสามเล่นแคป
เออแบบไม่มีใครเลยว่าไอ้เหี้ย
ไม่หนุกเลยเฮียแคปไม่ค่อยมีใครอ่ะไม่หนุกเลย
วันนั้นน่ะต้องตีกันเองแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร